กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน สมองสุบอน เออคักอะไรเนาะ ประตูเลื่อน พอๆกับสองน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง ย่ำบ่ายๆยังบ่ทันเมื่อ หลังจาก แกงมาแล้วพากันกิน ไปเบิ่งพ่อมินนี่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ ฮ้อนแดดแอะเอ้าไอ้โล เฮ็ดหยังเฮ้ย เฮ็ดหยัง
ว่าจะมาเล่นน้ำเดียว
<laughs> โอ้ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮงสิมาเล่นหลักเล่นน้ำ
เราจะมาเล่นน้ำ ลงอาบน้ำคนเดียววะ
คันหน้าบ่เนี่ย
หน้าเลย สบายดีพี่น้อง
เออลูกมันออมตะนาง โอ้ฮ้อนแฮงสิมาหลักเล่นน้ำบ่เดียว ปลูกอีหยังใส่มันก็คักเลยเนาะ
จะเล่นน้ำเหรอ
ดินใหม่ ดินอันนี้งามนะเนี่ย
เล่นน้ำเหรอ
จ้ะ
เล่นด้วย
ไม่เดี๋ยวหนูรอข้างบนก่อนนะไอ้บ่าวจะลงน้ำเล่นคนเดียวก่อน มาเด้อพี่น้อง
เออน้ำไหลบ่เลยนะ
เดี๋ยวน้ำโซลาร์เซลล์
มันคือใสปะคือน้ำสางแท้
โอ้ตักกินก็ได้
ใสอันนี้แนวสิมาลอยนะ
เดี๋ยวแนวลอยเขานี่
ไปเอาชูชีพก่อนเด้อ
แนวลอยเขานี่เฮ้ย
<laughs> ก็ว่าเจ้าเห็ดเอา
บ่เลย เรื่องของกูเป็นนี่นี่
ระวังเด้อ จะได้สิขับอะไร
น้ำก็เข้ามาเลยพี่น้อง
อย่าจำเลย
ว่า ไม่ไปนี่
จะได้สิมาได้วันนี้ ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ
อันคือบ่เที่ยงแท้ ก็ว่าเจ้าเห็ด เอามันก็มัวเด้อเลิกวันนี้นะ
เลิกแล้วนี่นะ
ระวัง
เดี๋ยวจะเขาพังก่อนพี่น้องเลย
เจ้าอยู่
มันยากแล้วเนี่ย
ระวังเด้อ
เมื่อยดิพี่น้อง
เอาบ่ไม้จะเอาไปหย่อนนะนี่
มาเอาใหม่มา
อย่าเตียงซะนะ อย่าเตียง
เดี๋ยวไม่เลย
ไม่กัน
อย่าเตียงยังวะ
เบิร์ดจะเขาพังเลย
นี่
โอ้ย ร้อยว่าจะได้น้ำ
โอ้ ของฟังแล้วมัน
โอ้
พี่น้อง
เอามาเองออกเอาน้ำเขา อย่าทิ้ง อย่าทิ้งหาใหม่ก่อน
พี่น้องเอ้ยยิงก็บ่ได้ หมุนก่อน
เอาน่าสิหาได้อันนี้นะ
หมุนก่อนเบิ่งสิเข้าได้แล้วบัดนี้
เดี๋ยวนี้
ฮึบ ฮึบ
เขาหน้ากระจก
น้ำกับเขาเหือพี่น้องเอ้ย
บอยมองได้มันตื้นมาเนี่ย ลงมาลงมาลงมา
หมุนอีกแล้ว
ออกมาละแม่จะนอนเข่าอีกออกมาได้ มึงไปดึงเอาก่อน
บ่จะขึ้นได้อยู่ดอก
บ่ก็ได้ออกมาได้
ว่า มีอารมณ์พี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้ว
เอา เอางมหัวมันงมหัวนะ เอาขึ้นมาเฮ้ยกระซ้ำเขาสินั่นนะ จะนอนจะงมหากระซ้ำบ่เห็นนะ
พี่น้อง
โอ
มัน้ตีงบ่ได้เลย
ย
เอาหัวตัวเองเด้อ
จะนอนมันงมหัว
อาเช่นกำลังสิมาโดดน้ำ
มาสิพายไปง่ายๆเว้ยมันบ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
มันหลุดบ่มันหมุนอยู่
หมุนอยู่คือมะคางเนี่ย
บ่น้ำดูดมาใส่ในบ่ก็ได้เด้
อาเช่นเราสิโดดนะแล้วฮะ
เปียกพี่
ว่าสิขี้ครับพี่น้องเอ้ย
เปียกพี่ใช่ปะ
เปียกขี้จ้ะว่าจะขี้เล่นหลักสิคอยอันนี้ไปนะ
ขี่เป็ดบ่ เจ้าก็ห้าหน้าพายดิ
มันรถ ตี นี่มันจะงบลงขึ้นพอดีเลย เที่ยวอะไรคอยสิครึ่งคอยสิอยู่ลุ่ม
ได้บ่ได้
ให้เจ้าขึ้นเทิง
บ่ได้
เข้าไปเทนคอยสิเป็นผู้ครึ่ง
บ่ได้แล้ว
ให้เจ้าอยู่เทิง
หาเจ้าสัตว์นะ
ไปเล่นนั่งน้ำตื้นมาละ
มันมีหมองเลิกหมองตื้นนะบ่
มันพุ่นมันตื้น
บ้านพูนตื้นนะบ้านตัวมันมีอัน
นี่เลิกทางนี้นะ
โอ้ยตื้นกับน้ำเต็มอย่าว่าไรมันอย่าว่ามันตื้นไร อย่าลงได้หำ
เฮ้ย มันบไดีเสีย
มันพูบ่เสือนั่นนะ
หาหน้านี่นี่
ขึ้นบนครับ
ถ้าโตใหญ่แบบข่อยมันบ่ มันสิบ่นุ่งซองโตบ่
ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นข้างบนนี่ เดี๋ยวบาจะจับให้ น้องน้ำไปได้ก็บ่เห็น
นอนน้องเป็นไข้
อ๋อ
คอย
จะกินเด้อ
เอามันงุมหัว
โอ้ โหด้วยนะตีแล้วมันงับงับอยู่เลยนะ
ลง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 เอาขึ้นมา
ไปไป
เจ้าแล้วมันสิจมน้ำมัน เอออย่าติ้งนะฮัม อย่าติ้งเด้อคอย
เรื่องสาร
<laughs> เรือโดยสาร หับส่งคน
พี่มาข่าวพี่จันนะ
ขอชิไปนั่งเด้อ มีตู้ชีพอันนึงนะที่เอา
ยืนด้วยค่ะ
ฮะ
ยืนดู
สมหัวได้อยู่นี่นะ
เออ เฮ้ยดีดี
อย่าลงนะพี่เทน
เอาขึ้นเอาขึ้น
ตื้นบนอยู่นี่นะ ไหนอ่ะ
เอาขึ้นกับอันนั้นนะ แนวกอยปูน
ไหนอ่ะ
ช่างพี่น้องเลย
ใหญ่ไหมอ่ะ ตายแล้วบ่
ก็อยากหัว
อุ้ยมันตายดีกว่า
มามามาเฮ้ยเอามากระซ้ำนะ
เมื่อบ่
จังหน่อยมันสิจมน้ำมันสิหาบ่เห็น
ฮะ
มันสิจมน้ำมันสิหาบ่เห็นกระซ้ำนะจังหน่อยบ่นั่นเด้อสิไปงุมหาอยู่ไส มามาอย่าติ้งฮะแม่บ่าวอยู่ฮะ
เดี๋ยวไปส่งโดยสาร
<laughs> เอาน้ำคือบ่ไหลบัดนี้
มันบดเด้
เออแดดบดน้ำก็หยุดโลด มาไม่ร้อยมันแดดนะลูก
มันลึกมาเลยนี่ โอ้ไม่ถึงดิน
เงี้ยงปักไผ่ต่อมายังอันนี้
มันลึก ไม่ถึงดินมั้ง
ขากจุ่มเพิ่นอีกแล้ว
น้ำลึก
เขาองเฮียนอยู่บ่น้อย ห้องนั้นนี่มันอีจักจันห้องสนั่นมันก็มิดจะหมอยแล้วบัดนี้
ปากขึ้น ปากแล้ว
มามา
ขึ้นขึ้นขึ้น ไปกลับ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  โอ้ยมันไม่คือคิดเลยพี่น้อง
โยนบักลายนี่ลงได้เนาะมันหอน
มาไล่มาคือว่าอาบน้ำนี่ เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นมานั่น ว่าสิขี้ผู้เดียวคักพี่น้อง
เย็นบ่
ฮะ
เย็นอยู่
เย็น เล่นน้ำก็เย็นสบายแล้ว เย็นเบาขึ้นไม่ได้เลย
เอากระซ้ำขึ้นก่อน ค่อยเอิ้นกระซ้ำ
ขึ้นมาเด้อ
เออแดดมามันก็แห้งมาบ่น้ำ เทื่อหมวกกับเสือพนัน
ถือมาแล้ว
แกมาจะแบกไว้แบบมันเก่าเด้อ
แล้วไปเถอะไป
ขึ้นมาขึ้นมาไปเล่นผู้เดียวเลยฮะได้ไหม
ไอ้บ่าว
ขึ้นมา
ไป เดี๋ยวเป็นลม
ฮะเจ้าอะไรสิรุดออกจากเสือ <laughs> มา
เสื้อเขาง่ายๆครับ เสื้อใหญ่กว่าคน
ขึ้นมาไปไหม
เดี๋ยวจะอิ่มน้ำมาไหม
มาไว้มาไว้
อยาก
จะหน่อยแม่จะมานำโอ้ยเมื่อนะเออ มาไว้
จะไปเก็บแล้วนะ เวลาบัดไปตึกน้องไงคุณจะกี่เอาไปน้ำ ตึกแฮน
น้ำยังบ่หลายบ่
ยังเลิกอยู่ไปหลาวะ เพราะได้ยืนตึกแฮนะ คนหนึ่งก็ซื้อไหนคนหนึ่งก็ซื้อ
โอ้ ว้าแดดเผาแดดใหม่อะไร แดดไหม้จังเลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุญขอบคุณที่เข้ามา ติดตามและรับชม อยู่ดีมีแฮงเบ้อสุขสุขคนเฮงๆรวยๆเด้อ พบกันคลิปหน้าสบายดี